สวัสดีค่ะ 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 จากข้าวหนึ่งเดียว ส.ภาณิชย์ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาเบิ่ง มองเห็นน้ำชีค่ะ แต่ว่าบ่แม่นหัวใจของพี่เด้อค่ะ หัวใจของน้องค่ะ อยู่ที่สะพานแม่น้ำชีค่ะ สองฝั่งเลยค่ะ บ่แม่นฝั่งลาวเด้อค่ะ ฝั่งไทยค่ะ สะพานเกิ้งพัฒนาค่ะ อยู่เขตจังหวัดสารคามค่ะ ค่ะ ผ่านมาบ่เคยเห็นกะถ่ายวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆ ทุกท่านทั่วไทย มาเบิ่งเด้อค่ะ แม่น้ำชีค่ะ งามยาวธรรมชาติค่ะ ยังเป็นธรรมชาติอยู่ค่ะ ป่าไผ่แนมตอนแรกก็นึกว่าฝั่งลาวล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ สะพานค่ะ จากข้าวหนึ่งเดียว ส.ภาณิชย์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ